ว่าน่าจะเสียได้ประมาณสักสิบกว่าปีแล้วแหละ
อืม
ก็คือดั้งเดิมแล้วในหมู่บ้านเราอ่ะ ไม่มีการได้หาหมอ ก็คือหาคุณตาคนเนี้ยคนเดียว
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเป็นอะไรก็ช่างค่ะ ตั้งแต่เป็นไข้คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเจ็บไข้ได้ป่วย คือร่างกายเราป่วย
อ่า
หรือว่าจิตใจเราป่วย หรือเกี่ยวกับความป่วยทั้งหมดอ่ะ
อืม
คุณตาเนี่ยรักษาหายหมด
ว้าว
โดยที่เรายังว่า เอ๊ะทำไมทุกวันนี้เราถึงต้องมาพึ่งเคมี
อ่า
ทั้งๆที่เรามีศาสตร์ดีๆ คือวิชาดีๆ แทนที่จะจะอยู่กับเราเนาะ
อืม
ปู่ย่าตายายเราอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เห็นกับตาด้วยนะคะ สมัยเด็กๆอ่ะ ของของคุณตาอ่องเนี่ย
อืม
มันมีเด็กที่เขาเล่นเขาเล่นกันอาจารย์ คือแบบเอาขามาอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็กระโดดข้ามกันน่ะ
อ่าอ่า
กระโดดข้ามกันเสร็จแล้วมาเหยียบหัวเข่ามากระแทกหัวเข่าแล้วหัวเข่ามันก็มันก็งอเป็นศอกเลยนะแบบเนี้ย
โอ้โห อ่าอ่า
คือหักลงไปข้างล่างอะค่ะ
โอ้โหอ่าสมมติว่าถ้าทำขาอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยทำขาอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขากระโดด
อ่า
แต่ว่ากระโดดไม่พ้นนะมา
เหยียบ
กระโดดเหยียบตรงเนี้ย
ไปตรงเข่าปุ๊บ
ใช่ค่ะ
แล้วเข่ามันก็ทรุดลงไป
แล้วเข่าเข่ามันก็หักลงไปข้างล่างอะ
หักลงไปขานี่มันก็งอขึ้นมาเป็นตัววี
ใช่ ถูกค่ะ ถูก
อ่า
แบบนั้นเลย
อ่า
พอโดนได้กินน้ำมนต์อะ แล้วก็น้ำนี่แหละค่ะ น้ำน้ำที่หนูบอกนี่แหละ
น้ำคนละลิตรอะน้ำเปล่า
ใช่น้ำเปล่านี่แหละ
อืม
เสร็จแล้วทั้งกินเสร็จแล้วก็เอามามาลูบตรงจุดที่เราเป็นด้วยอะ
อืม
หายไม่ต้องผ่า
ว้าว
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
โอ้โห
ก็ดูดูความจะบอกว่าอะไรคะความความขลังความศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะโอ้ยอัศจรรย์มากเลย
อ่า
บอกใครบอกว่าคนสมัยก่อนไม่มีของดีเนี่ยของดีมากอะไม่ต้องอะไรมากเลย
อ่า ใช่เพราะมันเห็นเห็นนะ กระดูกเนี่ยมัน
ใช่ค่ะอาจารย์
มันเห็นกับตาอยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละก็คือเห็นกับตาอยู่แล้วว่าโอ้โห
อืม
กระดูกแล้วเนี่ยมันอยู่ข้างในอ่ะนับภาษาอะไรกับนิ้วเรามันบิดหน่อยเดียวมันก็
อ่า อ่าใช่
คืออันนี้มันท่อนใหญ่นะคะ
<laughs> ท่อนใหญ่สิ
แล้วหนูเจอมีแต่ท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะคือแบบโหแต่ละเคสจน
อ่า
พอเรื่องแบบนี้มาหนูโอ้ยสบายคือแบบมันมันรู้สึกว่ามันมันนิดเดียวเองอะ
อ่าใช่
เพราะว่าเรามีของดีไงเราบอกโอ้โหอันนี้ไม่ต้องยากนะถ้าถ้าเจอเคสแบบเนี้ย
ใช่ อืม
ไม่ต้องยากเลยบ้านเรามีของดีหนูพูดกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง
<laughs> ของจริงบ้านเรา <laughs> คือแบบมันเป็นแบบนี้แล้วดีมากแล้ว แบบว่าอาจารย์คือเราพูดได้จนแบบลักษณะเหมือน ถ้าปั๊มตาร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ก็คือปั๊มไปเลยอะค่ะอย่างเงี้ย
อ่า
บอกเออเราเชื่อเราเห็นหมดเลยอะแล้วตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะในในหมู่บ้านก็ยังคือไม่ใช่หมู่บ้านเราหมู่บ้านอื่นหมู่
ก็ยังมีครูหมอแบบเนี้ย
มีมีค่ะมีบางคนน่ะเวลาเป็นปุ๊บอะลูกเต้าก็ส่งไปแต่โรงพยาบาล
ว้า อ่าอ่าใช่
ไปเจ็บตัวก่อน
อ่าหมอก็เชื่อดเลย
ใช่แล้วก็เชือดเลยเชือดเสร็จถึงได้กลับมาหาที่บ้านตัวเองอะเลยบอกโอ้ไม่น่าเจ็บตัวเลยคือแบบ
อ่า
หืมพี่คนหนึ่งที่แกแขนหักแต่อยู่หมู่บ้านอื่นเนาะ
อืม
เอ่อพอเป็นปุ๊บเอาลูกก็พาไปโรงพยาบาลก็จะมีอะไรคะนอกจากมีดอย่างเดียว
อ่า
ก็พอทำเสร็จ ก็จะมาคล้องคออยู่อย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ก็คล้องอยู่อย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอนั่นเสร็จมันเหมือนลักษณะมันผิดรูปอะอาจารย์มันจะมันจะไอ้นู่นนี่นั่นเยอะแยะหลายอย่างหลายอาการอะ
อ่าอ่า
ก็เลยบอกว่า ไปหาหมอภูมิปัญญาชาวบ้านบ้านเราดีกว่า
อืม
หนูก็จะแนะนำอย่างเงี้ยตลอดนะคือ คือลองอันโน้นก็เอาไว้ตามนัดไม่เป็นไรแต่ว่าเอาตรงนี้ช่วย
อ่าอ่า อ่า
ลองไปดูว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายก็ดีขึ้นอาจารย์คือก็ จากเดิมที่มันงออยู่อย่างนั้นอะประคองอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ่า อ่า
เออมันก็ มันบ้านติดกันน่ะ แล้วเอ่อวันนั้นมีคนเจอปลาดุกอ่ะ
อ่า
มันปักเอาแล้ว
อืม
มันปวดเนี่ยเขาก็บอกเอ้ยไปหามันดิ ก็บอกเอ้ย ทำไมอ่ะบอก เป่าหายเลยอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
เสร็จแล้วก็เขาก็ไปหาเป่ามันก็หายทันทีอ่ะอาจารย์จากเดิมที่ปวดแบบเข้ามารักแร้เนี่ย
เออ อ่าอ่าใช่
แล้วมันหายในทันทีอ่ะเลยบอกว่าโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
อ่า เขาไม่ได้เรียนเหรอหรือว่ายังไงหรือเขามีคาถา
หนูเนี่ยไม่รู้
อ่า
ไม่รู้ว่าเขามีหรือเขาไปได้มาจากใครก็ไม่รู้น่ะ
อ่า
แต่ว่ามันเราเป็นเพื่อนกันไงแล้วก็ไม่รู้ว่าเขามี
อ่า อ่าฮะ
เออจนกระทั่งว่าโดนปลาดุกอ่ะ
อ่าใครโดนปลาดุก
เพื่อนอีกคนนึงอ่ะ
อ่า อีกคนหนึ่งอ่า
เสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ไปหาเพื่อนหนูอะที่อยู่บ้านติดกันอ่ะแต่เราอ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าเขามี <laughs> เขาบอกจนพอเขาไปก็บอกเอ้ยมันเป่าหายบอก
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
<laughs> มันเป่าหายด้วยเหรอบอกเราบอกเอ้า
<laughs>
เออก็เลยรู้ค่ะ
อ่าปลาดุกตำนี่มันมันพิษปลาดุกมัน จุกไปถึงหัวใจแล้วนะมันวิ่งไปถึงหัวใจเลยนะ
มันวิ่งเลยอะค่ะมันวิ่งใช่ค่ะใช่ ค่ะอันกับตัวเองส่วนมากจะเป็นกับญาติค่ะ
อ๋อ
อืมส่วนมากตัวเองไม่ไม่ได้อะไร
อืม
ตอนนู้นก็ยังเด็กด้วยแหละแต่ว่าเห็นแล้วก็รู้ว่า
อืม
คุณตาเนี่ย รักษาคนหายหมดหมดทุกโรคอ่ะ
ฮะ
คือรักษาหายทุกโรคอะค่ะอาจารย์คือพูดได้เลยว่า ไม่ไม่ต้องพึ่งหมออะ <laughs> คือพึ่งคุณตาเนี่ยพอแล้ว
อ่า ว้าว อ๋อ แล้วท่านก็อายุยืนด้วย
อายุยืนด้วยค่ะร้อยกว่าปี
อ๋อ
แต่จำไม่ได้ว่าร้อยนี่แหละอยู่ในไม่น่าจะเกินร้อยสี่ปีอะอยู่ในช่วงนี้แหละ
แล้วปัจจุบันนี้มีคนสืบทอดต่อไหม
ก็มีลูกเขยค่ะสืบทอด
อืม
ค่ะ
อืม
อันนั้นสืบทอดเกี่ยวกับรักษากระดูกอะค่ะอย่างคนกระดูกหักกระดูกอะไรเนี่ย แล้วก็ทำน้ำมนต์น้ำมนต์โดยที่ คือน้ำในขวดอะในแพ็คอะค่ะ น้ำที่อยู่ในแพ็คอย่างเงี้ยแกก็แบบท่องคาถาเนี่ยเสร็จแล้วก็เอาไปให้คนกินก็หายอะ
อ่า
อันนี้ประสบการณ์กับตัวเองเลยนะคะอาจารย์คือ หนูอะ เอ่อมีตอนโน้นอยู่กรุงเทพเนาะแล้วคราวนี้ก็ มีคุณลุง คุณลุงอายุหกสิบกว่าปีอะหกสิบเกือบเจ็ดสิบอะแกจะเอาข้าวไปส่งลูก ขับมอเตอร์ไซค์ไปอยู่ๆแกไปเลี้ยวรถยังไงไม่รู้อะแล้วแกก็ล้ม ซี่โครงหักสองซี่ เอาพอหนูรู้ข่าวหนูก็โทรมาหาพ่อที่บ้านบอกพ่อ ไปเอาน้ำมนต์ให้หน่อย เออ แต่แต่ต้องบอกอาการให้หมดนะคะว่าอยู่ซี่โครงด้านไหนอะไรยังไงคือคือต้องรู้รายละเอียดอะค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ เอ่อน้าที่แกทำน้ำมนต์เนี่ย แกก็จะทำให้แล้วก็เฉพาะจุดเลยนะคือจะจะบอกว่าเลยว่าตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย
อ่า อ่า
นั่นมันก็แปลกอาจารย์คือคนอยู่คนละทิศละทางอะ
แล้วน้ำมนต์ส่งไปไปรษณีย์เหรอ
หนูส่งไปรษณีย์คิดดูดิก็ส่งไปรษณีย์ไปแค่ขวดเดียวอะ
อ๋อ อ่า
เสร็จแล้วจากเดิมที่คนน่ะแบบซี่โครงหักแล้วแกมีโรคประจำตัวเยอะใช่ไหมคะ
อ่า
เสร็จแล้วมัน ยังไงอะแกนั่งไม่ได้แกนอนไม่ได้แกต้องนั่งเก้าอี้แบบเนี้ยที่ตัวใหญ่ๆแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนอะ
อ่า
หมอก็ทำอะไรไม่ได้หมอบอกคุณลุงผ่าตัดไม่ได้นะเพราะว่าไม่งั้นมัน คือโอกาสความเสี่ยงมันมันมากค่ะ
อืม
มากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
หมอก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะดีได้ไงคะนอนไม่หลับมันก็จะตายอย่างเดียวอะ <laughs> คือแบบ หนูก็อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้ต้องช่วยเอาน้ำมนต์ส่งไปพอน้ำมนต์ถึงก็ แกก็กิน เสร็จแล้วแกก็หายนะคะจนแกบอกว่า ทุกวันนี้แกก็ยังพูดเลยโอ้ไอ้หนูเดชะบุญมากเลยนะลูก
อ่า
ถ้าไม่ได้หนูเนี่ยคือแกก็คงแบบไม่รู้จะอยู่ยังไงอะค่ะยังไงก็ต้องตายแน่ๆแหละอะ
โอ้
ประมาณนั้น
อืม
แล้วก็อีกเคสที่สอง
อ่า
เคสที่สองนี่คือแม่ของเพื่อนอยู่ชุมพวง แกล้มในห้องน้ำคือเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ
อืม
แล้วก็ล้มในห้องน้ำสะโพกหัก เสร็จแล้วหมอก็เข้าเฝือกเข้าไอ้นั่นนะคะโอบปูนอะ
อ่า
อยู่ที่เซนต์แมรี่โคราช อยู่ๆเพื่อนก็ไม่รู้นึกยังไงโทรมาหา เฮ้ยแม่เราล้มในห้องน้ำก็เลยบอกว่าแล้วยังไง หมอบอกว่าค่าผ่าตัดอะแสนนึง
อุ้ย
คือแสนเนี่ยไม่อยู่อยู่แล้วแหละก็คือหลักแสน
อ่า อ่าฮะ
เขาก็เลยให้คุยกัน ให้คุยกันในครอบครัวน่ะ เสร็จแล้วเพื่อนก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังก็เลยบอกว่าเธอถ้างั้น เธอหยุดหมอไว้ก่อนบอกหมอว่ายังตกลงกันไม่ได้ เรามีของดีมากกว่านั้นน้ำมนต์บ้านเราอย่างดีเลยคนนี้
อ่า
หนูก็เลยไปหาน้าคนนี้แหละ
อ่า
ก็บอกน้าทำน้ำมนต์ให้หน่อยแล้วก็เราก็แจ้งเฉพาะจุดเนาะว่า
อ่า
สะโพกหักด้านไหนด้านไหน
โอ้โห
เสร็จแล้วหนูวิ่งรถไปเลยจากบ้านอ่ะวิ่งไปเซนต์แมรี่วิ่งไปโรงพยาบาลอ่ะ
อ่าฮะ
พอไปถึงก็ไปบอก แม่ของเพื่อนนะบอกแม่ น้ำมนต์บ้านหนูดีดีนะคือแบบดีจริงๆนะคือใครกินก็หายหนูหนูก็พูดกับแกอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แกก็กำลังกินข้าวกินข้าวเสร็จแกก็ หนูเลยบอกว่ากินกินไปเลยแม่กินน้ำมนต์เนี่ยขวดเดียวก็หายแล้ว
เป็นน้ำโพลาริส
เป็นน้ำขวดเราแบบนี้ค่ะ
น้ำในแพ็คนะ
น้ำในแพ็คค่ะ
ยังไม่ได้เปิดฝา
เออไม่ได้เปิดฝา
อ่า
คือไม่มีการเอามา
ไม่มีการเอาอะไรไปใส่
ทำก่อนแล้วใส่ ไม่ไม่มีค่ะไม่มีเลย
อ่าอ่า
ก็น้ำเป็นแพ็คนี่แหละ
อือฮึ
แต่ว่าหนูเอาไปขวดเดียวถือไปขวดเดียวหนูบอกว่าบ้านหนูขวดเดียวก็หายคือไม่จำเป็นต้องกินเยอะ
อ่า อ่าฮะ ว้าว
หนูก็ไปเล่าให้แกฟังบอกว่าน้ำมนต์บ้านหนูดีมากๆใครเป็นอะไรก็หายบอกแม่กินเนี่ยหนูว่าแม่ไม่ได้ผ่าตัดหนูก็เลยพูดอย่างเงี้ย เสร็จแล้วแกก็กิน เอ่อ ไปถึงโรงพยาบาลนับจะประมาณช่วงช่วงเที่ยงเนี่ยแหละค่ะแกกำลังกินข้าว เสร็จแล้วแกก็ยกใส่หัวแล้วก็ก็ก็กิน พอกินเข้าไป ไปถึงโรงพยาบาลนับจะประมาณช่วงช่วงเที่ยงเนี่ยแหละค่ะแกกำลังกินข้าว เสร็จแล้วแกก็ยกใส่หัวแล้วก็ก็ก็กิน พอกินเข้าไป หลังจากนั้นก็คุยกันหน่อยนึงแหละแล้วก็เย็นๆหนูก็เลยกลับ พอข้ามมาอีกวันหนึ่งเช้าเนี่ยเช้าของวันถัดไปอ่ะ
อืม
หมอเขาก็จะเอาไปเอ็กซเรย์ซ้ำอีกว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อืม
เพื่อที่จะผ่าตัดอ่ะเพราะว่าเขาจ้องผ่าตัดอย่างเดียว
อ่าอ่า
แล้วคราวนี้อยู่ๆหมอบอกว่าเอ้า ทำไมไอ้อันที่ร้าวน่ะมันมันไม่เห็นน่ะ
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นทั้งทั้งที่โอบโอบหมดเลยนะคะอาจารย์เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบ หมดเลยค่ะสุดสุดเท้าอ่ะ
อ่า
หมอหมอเขาก็คุยกันเขาบอกเฮ้ยทำไม ทำไมไอ้ไอ้ส่วนที่เห็นของการเอ็กซเรย์เมื่อวานมันไม่มีแล้ว
อ่า
สุดท้าย ไม่ได้ผ่าตัดอาจารย์หมอปูนออกอ่ะ
อ่า
แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ซ้ำอีกตอนที่เอาปูนออกอ่ะ
อ่าสงสัยงง
ใช่ค่ะใช่
หมองง
สุดท้ายไม่ได้เสียเลยค่ะเงินแสนน่ะ
โอ้โห
โอ้เพื่อนหนูยังบอกโอ้โหเธอถ้าไม่ได้เธอนี่แบบคือแบบ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะค่ะมันช่วยกันได้อะค่ะโดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องเสียเงินด้วย
ใช่ อืม
อืม
โอ้โห
แล้วก็อีกเคสหนึ่งเอาเคสที่สาม
อ่า
อันนั้นญาติเอ่อพี่เขยพี่เขยหนูเองน่ะ ขับรถออกมาหน้าบ้าน เสร็จแล้วมันมีรถวิ่งมาน่ะแต่ไม่รู้จังหวะจะเกิดเหตุนั่นแหละ ชนกระเด็นข้ามไปอีกเลนหนึ่งอะค่ะ
อืม
ที่มันถนนถนน สี่เลน ก็คือจากเลนหน้าบ้านตัวเองกระโดดข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
ครับ
ทุกคนก็คิดว่าไม่รอดยังไงก็ไม่รอดแหละ พอนั่นเสร็จ หลานโทรมาสี่ทุ่มบอกว่าพ่อโดนรถชนเอ้า โดนรถชนหนูก็นึกถึงน้ำมนต์อีกแหละ ก็นึกถึงอันเดียวนี่แหละค่ะ เลยบอกว่าตอนนี้เป็นไงบอกอ๋อตอนนี้เข้าโคราชแล้ว
อ่า
หมอจะผ่าตัดพรุ่งนี้บอกงี้ เออถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าไปแต่เช้า หนูก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปเอาน้ำมนต์รู้ตรงนู้นรู้จุดแล้วว่าเออเป็นตรงไหนเงี้ย
อ่า
ก็ไปเอาน้ำมนต์พอเอาน้ำมนต์เสร็จก็วิ่งรถไปโคราชอีก วิ่งไปพอไปถึงก็เอาให้กิน ก็เลยบอกคุณหมอวันนี้วันนี้ยังไม่ต้องผ่านะคะว่าเหมือนเดี๋ยวเราคุยกันก่อนประมาณนั้นคือถ่วงเวลาค่ะ
อ่า อ่าช่วง
ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกันก่อนนะคะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็กินน้ำมนต์พออีกวันหนึ่งที่หมอจะผ่าวันถัดไปอ่ะ หมอก็เอ็กซเรย์ก็เป็นเหมือนกันอาจารย์
อ๋อ
เป็นเหมือนกันก็คือว่าเอ้าทำไม ทำไมไม่เห็นอะไรแล้วว่าไอ้อันที่แตกหักที่ว่าจะจะผ่าตัดอ่ะ
อืม
สุดท้ายก็ได้กลับบ้านได้กลับบ้านก็คือ หนูไปเยี่ยมแกอย่างวันเนี้ยแล้วหนูก็กลับตอนเย็นแต่วันรุ่งขึ้นที่หมอจะผ่าผ่าตัดพี่เขยอะ
อ่า
หมอให้กลับบ้านจนคนทางบ้านน่ะในหมู่บ้านน่ะที่เขารู้ว่าแกจะผ่าตัดอะเอ้าแล้วทำไมได้กลับบ้านน่ะ
อ่า
มันงงไหมนะคะคือแบบว่า
อ่า
ก็ได้กลับบ้านสุดท้ายก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ว้าว
หนูถึงเชื่อในในศาสตร์เนี้ยว่าเออโอ้โหของแท้ค่ะคือไม่เจ็บตัวไม่เสียเงิน
อืม โอ้โห
เชื่อเชื่อจริงๆจันมากเลย
อ่า
บอกใครบอกว่าคนสมัยก่อนไม่มีของดีเนี่ยของดีมากอะไม่ต้องอะไรมากเลย
อ่า ใช่เพราะมันเห็นเห็นนะ กระดูกเนี่ยมัน
ใช่ค่ะอาจารย์
มันเห็นกับตาอยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละก็คือเห็นกับตาอยู่แล้วว่าโอ้โห
เออ
กระดูกแล้วเนี่ยมันอยู่ข้างในอ่ะเพราะว่าเรามีของดีไงเราบอกโอ้โหอันนี้ไม่ต้องยากนะถ้าถ้าเจอเคสแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ อืม
ไม่ต้องยากเลยบ้านเรามีของดีหนูพูดกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ต้อง ถูกต้อง
<chuckles>